มึงคิดว่ากูไม่รู้เหรอว่าข้างในหัวใจมันน่ะมีแต่ความเหี้ย
ดอช อีกลี
ไอสัตว์
เฮ้ยแล้วมึงไปเรียกเขากะลีทำไมไอ้เด็กเหี้ยเนี่ย
โอ้โทษทีว่าแต่คุณเจอคนที่จะซื้อหุ้นของเราหรือยังอะ
ยังเลยแต่โฮเซกำลังจัดการอยู่
แล้วเมื่อไหร่จะไปตะวันตกสักที
ถามทำเหี้ยเลยมึงจะรีบไปหาแม่มึงหรือไง
โอ้ รู้สึกว่า คุณดูเปลี่ยนไปนะ และโลกนี้ก็กำลังเปลี่ยนไป ไม่มีใครต้องการคนอย่างพวกเราแล้วและเรากำลังถูกล่า
รู้ดีนักนะไอ้สัตว์ กูน่ะฉลาดกว่าพวกแม่งเยอะไอ้พวกที่ทำงานกับรัฐบาลบ้านั่น
<laughs> กูหวังว่ามึงจะรู้จุดจบของตัวเองนะดัช
มึงแพร่มเชี่ยอะไรเธอ กูได้ยินมึงพูดนะไอสัตว์
ไมก้าถูกจับตัวไปดัช อาเธอร์ ไมก้าถูกจับตัวไปข้อหา ฆาตฆ่าฆาตกรรมโดยเจตนากัน
มึงช่วยพูดช้าๆไอ้มืด
เออผมเองก็เกือบจะโดนจับเหมือนกัน แต่ ไมก้านะก็ถูกจับขังคุกในสตรอเบอรี่อีกไม่นานก็โดนแขวนคอแล้วด้วยสมควร้ละ
โอ
อะไรก็โง่ขนาดนั้นก็ถูกจับก็ถูกแล้วไงคุณก็รู้ว่าผมรู้สึกไงกับมันนะ